แปลงใหญ่อำเภอภูเวียงมีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ แปลง ซึ่งประกอบไปด้วย แปลงใหญ่ข้าว แปด แปลง แปลงใหญ่มันสำปะหลัง สี่ แปลง แปลงใหญ่อ้อย สาม แปลง แปลงใหญ่มะเขือเทศ หนึ่ง แปลง แปลงใหญ่หม่อนไหม หนึ่ง แปลง แปลงใหญ่เห็ด หนึ่ง แปลง แปลงใหญ่พืชผัก หนึ่ง แปลง และแปลงใหญ่ถั่วลิสง หนึ่ง แปลง โดยอำเภอภูเวียงมีแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาดจำนวนทั้งสิ้น ห้า แปลง ซึ่งประกอบไปด้วยแปลงใหญ่อ้อยตำบลกุดขอนแก่น แปลงใหญ่อ้อยตำบลหนองกุงธนสาร แปลงใหญ่ข้าวตำบลกุดขอนแก่น แปลงใหญ่ข้าวตำบลนาหว้า และแปลงใหญ่หม่อนไหมตำบลบ้านเรือ อำเภอภูเวียงได้รับงบประมาณจากโครงการรวมทั้งสิ้น สิบสี่ล้านเก้าแสนหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง บาทถ้วน โดยแปลงใหญ่ข้าวและแปลงใหญ่อ้อย ได้รับเครื่องจักรหลักๆจากโครงการดังนี้ รถฟาร์มแทรกเตอร์ขนาดไม่น้อยกว่า ห้าสิบ แรงม้า และขนาดไม่น้อยกว่า เก้าสิบ แรงม้าพร้อมอุปกรณ์เสริม รถเกี่ยวนวดข้าวขนาดไม่น้อยกว่า เก้าสิบ แรงม้า และขนาดไม่น้อยกว่า ร้อย แรงม้า ในส่วนของแปลงใหญ่หม่อนไหม ได้รับงบประมาณในการจัดสร้างอาคารศูนย์เรียนรู้ ศูนย์สาธิต และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านหม่อนไหม เพื่อใช้เป็นแหล่งจำหน่ายและประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป แปลงใหญ่ทั่วไปข้าว หมู่ สิบ ตำบลนาหว้า อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในด้านการส่งเสริมการเกษตรระบบแปลงใหญ่ โดยมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการเริ่มแรก สองร้อย ราย พื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ ปัจจุบันมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ราย พื้นที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ และได้เข้าร่วมโครงการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด โดยได้รับงบประมาณในการจัดซื้อรถเกี่ยวนวดข้าว ขนาดไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย แรงม้า รถฟาร์มแทรกเตอร์ขนาดไม่น้อยกว่า ห้าสิบ แรงม้า และเครื่องอัดฟาง รวมงบประมาณทั้งสิ้น สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทถ้วน โดยกลุ่มแปลงใหญ่ได้ใช้เครื่องจักรบริการแก่สมาชิก และบุคคลภายนอกในราคาย่อมเยา ซึ่งก่อให้เกิดรายได้แรงงาน การลดต้นทุนในการผลิตเป็นอย่างมาก
สวัสดีครับ ผมนายอาคมลามาลา คณะกรรมการกลุ่มแปลงใหญ่ตำบลนาว่านะครับ สำหรับกลุ่มแปลงใหญ่ตำบลนาว่านะครับ โดยการจัดตั้งขึ้นขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งอยู่ที่ ตำบลนาว่านะครับ โดยการรวมกลุ่มในเจ็ดหมู่บ้านนะครับ ซึ่งมีสมาชิก สองร้อยรายจำนวนพื้นที่ หนึ่งพัน ไร่นะครับ จากนั้นการจัดตั้งกลุ่มก็ได้เริ่ม โดยการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการจัด ส่งเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าว และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะครับ จากนั้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการสนับสนุนจากภาครัฐ โดยวงเงิน สามล้านบาทนะครับ ทางกลุ่ม ก็ได้มีการจัดตั้งโดยการจัดซื้ออุปกรณ์นะครับ รถเกี่ยวข้าว หนึ่งร้อยห้าแรงจำนวนหนึ่งคัน รถไถห้าสิบแรงจำนวนหนึ่งคันพร้อมอุปกรณ์ แล้วก็รถอัดฟาง จำนวนหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เทเลอร์ลากสำหรับรถเกี่ยวนะครับ โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นแต่ละฝ่ายนะครับ ก็จะมีหนึ่งฝ่ายดูแลเครื่องจักรกล สองก็คือ ฝ่าย บริหารจัดการพื้นที่นะครับ ก็คือแต่ละชุมชนจะมี คณะกรรมการแต่ละหมู่บ้านช่วยดูแลภายในเจ็ดหมู่บ้านนะครับ และก็สามก็คือการรวมพื้นที่นะครับ ก็จะมีคณะกรรมการที่คอยดูแลในการวางแผนในการเก็บเกี่ยวในการไถนะครับสี่ก็จะมีคณะกรรมการรวบรวมพื้นที่หลังจากมีการ ลงพื้นที่แล้วนะครับ ก็จะส่งข้อมูลไปหาหน่วยจัดเก็บข้อมูลนะครับ เพื่อจะบันทึกและก็ส่งผลให้กับกลุ่มเพื่อจะสรุปยอดในการบริหารต่อไปครับ เรื่องของน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ เป็นการจัดเก็บน้ำของเขื่อนบุรัตนะครับ ก็ทำให้ปัญหา ของเขื่อนบุรัตนะครับ น้ำท่วม ส่วนการแก้ไขปัญหาก็เป็นการเปลี่ยนข้าวที่อายุสั้น เพื่อสามารถเก็บเกี่ยวก่อนที่น้ำจะขึ้น เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม
ครับสวัสดีครับ ผม นายจวีวันเจริญยศ จัง เฮ็ดนานะครับ ก็มีรถไถ นะครับ รถไถก็ เป็นเก็บราคา ของกลุ่มบ่แม่นราคาทั่วไปนะครับแต่มีกลุ่มแปลงใหญ่หน้าเข้ามานี่ สะดวกสบายทุกอย่าง นะครับ เพราะว่า บ่ได้แล่นหารถบ่ได้วิ่งต้นเต้นหารถเกี่ยวรถไถนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ เฮาไปแจ้งแล้วเพิ่นก็ล็อกคิวไว้เฮารถ
สวัสดีครับ ผมนายพรเทพคงทน ก็รู้สึกดีใจครับที่มีโครงการดีๆ แบบนี้เข้ามาสู่ชุมชน ผมก็อยากให้เพิ่มทุนให้ผมสักสามล้าน ประโยชน์ มันมีประโยชน์ต่อเกษตรกรมากครับ คือเราสามารถ ทำให้ผลผลิตเรามีราคา ถูกลงใช่ไหม เราเกี่ยวข้าวถูกลงครับ เรามีเงินเหลือใช้ จากส่วนต่างที่เราจ่ายให้พ่อค้าคนกลางเออแล้วเรามีการปันหุ้นให้สมาชิก เงินที่เราเสียไปก็ได้คืนมาก็เป็นโครงการที่ดีมากครับผม อยากให้สนับสนุน โครงการดีๆแบบนี้ต่อไปครับผม